สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ วันนี้นะครับ หมีซีมีเมนูเผ็ดๆมาฝึกกินอีกแล้วครับ นี่นะพี่สาวเนี่ยทำไว้ตั้งแต่เช้าเลย ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้อยากกินเท่าไหร่ แต่ก็พี่สาวทำแล้วก็เลยต้องกิน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเมนูที่หมีซีจะต้องกินในวันนี้นะครับ เป็นเมนูอะไร วันนี้คุณทำเมนูอะไรให้กิน
ลาบน้ำตกผสม
ลาบน้ำตกผสมกันนะครับ มั่วไปหมดเลยงงมาก นี่ก็คือโฉมหน้าลาบน้ำตกนะครับ ที่พี่สาวทำนะครับ มีพี่สาวที่อบหมูเองใช่ไหมหมูนี่อบผ่านไมโครเวฟนะครับ หมูชิ้นๆนะครับ อันนี้จะเป็นหมูสับ ที่หมีซีซื้อมาเมื่อวานนี้กะว่าจะทำผัดกะเพราสักหน่อยพี่สาวเอามาทำลาบเสร็จเรียบร้อย จบ อันนี้ก็ใส่พริกป่นลงไปนะครับ ใส่ไปกี่ช้อนเนี่ยเพื่อเพิ่มความเผ็ดให้กับลาบน้ำตกของเรา
เอา
น่าจะเยอะอยู่พอเมื่อกี้เดินผ่านเห็น โอ้โห วันนี้จะกินได้ไหมเนี่ย โอเคครับ ได้เวลาฝึกกินเผ็ดแล้วนะครับนี่เป็น EP ที่2แล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดนะครับ กินเผ็ดนิดเดียวก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้ว ไม่รู้ว่าอันนี้จะเผ็ดระดับไหนนะครับ ต้องลองดูแต่เมื่อกี้แอบชิมหมูที่อบมาแล้วอร่อยดีเนาะ
อืม
ใช้แบบอบผสมอะไรบ้างอะหมักแบบใช้อะไรบ้าง
ฝาเขียว
ฝาเขียวคือ
รส
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาลนิดนึง ซอสหอยหน่อย
โอ้มาแล้วนะครับทุกคน โอ้โห เผ็ดมากตาแดงแล้ว <laughs> เพิ่งจะกินคำที่สอง จะไปได้สักกี่คำเนี่ย
ตา หน้าแดงตาแดง
ไม่ไหวแล้วนะครับทุกคนขอกินน้ำก่อน แค่3คำนะครับ นี่ใส่พริกไป10ช้อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ถึง
โอ้ยเผ็ดมากเลยอ่ะอร่อยนะแต่เผ็ด เขากินข้าวคำน้ำคำนั่นเลย อืมคุณดูพริกดิ เผ็ดเลยอ่ะ อืม แต่หมูหมักอร่อยดี ใช้เวลานานไหมกว่าจะสุก
ใช้ไฟประมาณ
ห้าเลย5 นาที
5 นาที ก็ต้องดูเอา
ไฟแรงสุดเหรอ
ไฟแค่ หกเท่าไหร่600มั้ย
อืม
ประมาณไฟ600เพราะมันต้องกลับหน้า
อืม
หน้าแรกจะประมาณ4 นาทีหน้าหลังอีกประมาณ2หรือว่า3 นาทีก็ต้องดูเอาอะ
อืม
เพราะหน้าแต่ที่อบแต่ละอันจะไม่เหมือนกัน
เหงื่อเริ่มมาแล้วนะครับที่จมูก อืม เผ็ดมากเลยอ่ะ โอ้ย อืม โอ้ย
ตายตาย
อืม <laughs> เผ็ดมาก อืม โอ้ย อืม
ทั้งเหงื่อทั้งไอ้นี่
เติมน้ำน้ำหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ อืม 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 โอ้ยหัวเหอะเปียกหมดแล้วนะครับตอนนี้ อุ้ย อืม เหงื่อน้ำมูกมาหมดพร้อมกันหมดเลย อืม <laughs> ตอนนี้เผ็ดจนเบลอแล้วนะครับ คำสุดท้ายแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้ว ข้าวหมดพอดี อืม มีความรู้สึกว่าหน้ามืด ก็สำหรับเมนูลาบน้ำตกในวันนี้นะครับก็อร่อยมากนะครับหมูมากอร่อยมาก แล้วก็แซ่บมากเลยเหงื่อยังไม่หยุดไหลเลยเต็มไปหมดแล้วเนี่ยหัวเหอะแบบเปียกเหงื่อไปหมดเลย ยังไงคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปอาบน้ำนะครับไม่ไหวแล้วตอนนี้เพราะว่าทั้งร้อนทั้งเผ็ดเลย